ครับ เพราะคนที่คิดค้นและ definition of the word peace มันไม่ได้มีความเป็นสันติภาพอยู่เลย อย่างที่อาจารย์ท่านพูดไปแล้วทุกคนนะครับ วันนี้ออกสื่อ ที เอ็น เอ็น ของเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ด้วยก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ We going to be careful about this. แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมมีวันนี้ได้เพราะศาสตราจารย์ดอกเตอรหันษาครับ ผมโกรธท่านมากเมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ ผมอยู่ที่อเมริกาแคลิฟอร์เนีย ติดตาม Facebook ท่าน เฮ้ย ทำไมพระองค์นี้ถึง very bright เป็นคนอีสานนำกัน <laughs> ก็เลยศรัทธาเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว ไลน์หาท่านครับที่ Messenger ครับ พระอาจารย์ครับ ผมว่าชื่นชมและศรัทธาท่านมาก เห็นท่านทำกิจกรรม แบบโอ้โห แบบมันขนคิงลุกอะ <laughs> เดี๋ยวทุกวันนี้พอพูดก็ขนคิงลุกครับ ติดต่อท่านไป give messenger ครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ท่านไม่อ่านผมเลยสามปีครับท่านครับ โอ้โห ผม <laughs> มันคือสิยิงแท้เนาะพระองค์นี้ผมว่าเสียนะครับ คักแท้เนาะเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ตอนนั้นท่านเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผมจำได้ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าวาสนาเฮามีต่อกัน คือสิได้พ้อกัน ผมคิดในใจนะฮะ ไม่ได้คิดว่าท่านมันจะเกิดสันติภาพลงดินสันติภาพกินได้จนทุกวันนี้ครับ ผมอยู่ที่อเมริกา ยี่สิบ ปีครับท่านครับ ดังนั้นผมเห็นและผมเป็นนักข่าวของ เอ่อ เขาเรียกว่า freelance for Reuters บ้าง for เอ่อ คือไปที่ไหนที่มีข่าวใหญ่ๆก็จะไป อย่างที่ท่านเห็นในประวัติสั้นๆเมื่อกี้ครับ แต่หัวใจสำคัญของของหลวงพ่อพระอาจารย์ดอกเตอรสังคมนี่ก็คือเพื่อมวลชน เมื่อก่อนเห็นเงินเป็นพระเจ้าครับ พ่อแม่แห่งบอกตั้งใจเฮียนเด้อลูกหลานจะได้เป็นเจ้าคนในคน พระเจ้าอยู่หัวกลับพูดตรงกันข้ามครับท่าน อาชีพเกษตรกรรมคืออาชีพที่ดีที่สุดอาชีพหนึ่งในโลก ผมว่าโอ้ยสิมาตัวทอกผมเพิ่นอยู่ในวัวในว่างเพิ่นบ่เคยเป็นเกษตรกร เพราะพ่อแม่ผมปู่ย่าผมโคตรเล่าเง่ากอผมยากจนหมดครับ เป็นเกษตรกรครับ นอกจาก <laughs> จะแตะอีกแล้ว นอกจากบริษัทยักษ์ใหญ่ครับ ที่เป็น contract farming หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ เราไม่ไม่ได้ว่ากัน แต่คอนเซ็ปต์หรือ mindset ของเขาคือ maximize profit ครับ กำไรครับ follow by Adam Smith ครับ พวกเราเรียนตรีโทเอกต้องเรียนเรื่อง Adam Smith ครับ เรียนเรื่องคาร์ล มาร์ก แต่เรายังไม่ได้เรียนเรื่อง sufficiency economy ของพระเจ้าอยู่หัวครับ นี่คือทฤษฎีใหม่ ทำไมท่านถึงบอกว่า New Theory of Agriculture ครับ หรือ New Theory Sufficiency Economy ครับ พระองค์บอกว่าหัวใจสำคัญของเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรรู้ไหมครับ หัวใจมัน หัวใจเลยหลักใหญ่ของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรครับ ปริญญาเอกนะครับหลวงพ่อ สำคัญมากนะครับ หัวใจของเศรษฐกิจพอเพียงคือการให้ครับ ท่านใช้ภาษาอังกฤษว่า our loss is our gain ครับ ภาษาธรรมก็คือทานนะครับ เป๊ะไหม พระพุทธเจ้าสอนอนุปุพพิกถาเริ่มจากไหนครับ Very good excellent student ครับ หมายความว่า both พระองค์ท่านทั้งสองเอาธรรมะมา integrate มาบูรณาการให้จับต้องได้ กินได้ครับ มันต้องกินได้ยังไง มันต้องปรับปรุงดิน มันต้องเกิดจากดินอย่างนี้ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ ยานผมบ่รอบอก สุดยอดครับหลวงพ่อครับ ผมกลับมาเมืองไทยครับ แล้วก็มาภาวนาอยู่กับหลวงพ่อทูลขิปปปัญโญ วัดป่าบ้านคอ หลวงพ่อก็แปลกมากครับ คิดและเทศไม่เหมือนองค์อื่น หลวงพ่อเทศยังไงรู้ไหมครับ ต่อไปอาตมาภาพจะได้บรรยายแนวทางสู่อริยมรรค โสดาสกิทาอนาคามี หรืออรหันต์ด้วยปัญญาศีลสมาธิ ผมตกใจครับ เป็นพระองค์เดียวที่พูดอย่างนี้ ปัญญาศีลสมาธิ ท่านก็อธิบายไปครับ อธิบายไป โอ้ ปัญญาธิกะ สมเด็จสมณโคดมองค์นี้ท่านเรียกว่าสำเร็จได้ด้วยปัญญา ผมก็เลยฉุกคิดว่า เออ ถ้าอย่างนั้นเราไม่สึก <laughs> มันมีปัญญาแล้วมันเกิดขึ้นว่าการมีครอบครัวจะทำให้ลำบาก แต่ฆราวาสทุกคนมีพุทธะหรือมีปัญญาในตัว แต่ทำไมถึงจะ reach to โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ได้เหมือนกันครับฆราวาส แล้วจะทำยังไงหนอผมคิดตอนนั้นบิณฑบาตอยู่ที่เชียงใหม่ เสมิง เห็นชาวบ้านลำบากยากจน พวกเขาเหล่านี้มีศรัทธามากเลย แต่ปัญญาน้อย ขอโทษครับผมคิดในใจนะว่าโอ้ ทำยังไงเขาถึงจะมีโอกาสได้เข้าถึงซึ่งปัญญาตัวที่เป็นแก่นของมัน ฆราวาสก็เป็นได้ แล้วจะพัฒนาเขาอย่างไงท่านคิดว่าครับ จะบอกให้เขามาบวชเหรือครับ พ่อก็มีลูกก็มีเมียก็มี เห็นไหม แม้แต่บวชก็ยังก็เพื่อศึกษา เห็นไหม ดังนั้นผมจะคิด เอ๊ะ เราทำไงจะทำให้เขา reach to enlighten คำว่า enlighten ไม่ใช่แค่เป็นพระอรหันต์อย่างเดียว คืออิสรภาพและความสุขที่แท้ทำยังไงเขาจะมีได้ เถียงกันกับเพื่อนที่ชื่ออาจารย์ท่านสรยุทธ์หรืออาจารย์โต้งท่านจบสแตนฟอร์ด เราต่างจบจากอเมริกา มีคนท้าเราว่าท่านเป็นนักเรียนนอก มีปัญญาจะทำให้ชุมชนมีความสุขได้ไหม เป็นนักเรียนจากอเมริกา ตายแล้วครับทำยังไงดี เพราะว่า World Bank ที่อาจารย์โต้งท่านทำงานอยู่วอชิงตันดีซีครับ ก็มีแต่ consumerism อย่างที่ท่านรู้ เกิดอย่างที่คุณพ่อบอกว่ามีแต่สงครามเกิดขึ้นทุกวันนี้ท่านก็รู้อยู่ว่ามันไม่ได้ เราก็เลยศึกษาผมอย่างที่เล่าให้ฟังก่อนจะมาบวชนี่ก็ศรัทธาอยู่ในระยะหนึ่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันดีอย่างไรทำไมผมถาม พวกเราต้องถาม why the United Nations ถึงถวายรางวัล รางวัลที่แปลว่ารางวัลที่ถวายแก่พระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ โดยโคฟีอานันต์คือรางวัลสูงสุดในการพัฒนามนุษย์ หลวงพ่อผมคิดแต่ว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวครับ หลวงพ่อครับ คิดแต่คิดว่าพระพุทธองค์เท่านั้นเนี่ยที่ทำที่สอนมนุษย์ให้สูงสุด จนถึงอรหันต์หรือนิพพาน แต่พอเรามาศึกษาดีๆเฮ้ยถ้าคนมีกินมีอยู่มีใช้ และจะได้รับความร่มเย็น แต่ United Nations ถวายรางวัลเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่า how to do it ครับ แต่ผมก็สืบนะครับหลวงพ่อ เอ๊ะมันบ่ฮู้อีหลีบ่ผมเชื่อว่าเขา intelligent enough ครับ แต่เขาไม่ทำครับ ไม่ทำ ถ้าคนประเทศโลกที่สามที่ว่าประเทศที่ยังไม่เจริญ civilization พึ่งตนเองได้ self reliant ได้ มีกินมีอยู่มีใช้ได้ มันจะซื้อไหมของบริษัทใหญ่ๆ มันจะเป็นทาสมันจะยอมให้เป็น slave of the money ไหมไม่มีทาง เขาต้องพึ่งตนเองได้ พอคนมันพึ่งตนเองได้มันมีศักดิ์ศรีมีอิสรภาพครับ และที่สำคัญมันหมดหนี้หลวงพ่ออินาทานังทุกขังโลเก พระพุทธองค์ตรัสไว้นะ ว่าคนเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก ตอนนี้อเมริกาเป็นหนี้เป็นทุกข์ก็จึงต้องหาสงครามเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าอย่างที่คุณพ่อพูดไว้ครับ ผมถึงเชื่อว่าเขารู้แต่เขาไม่ทำ เพราะถ้าทำปั๊บ ทุกคนรู้ว่า income ที่มากที่สุดของอเมริกาคืออะไร ขายอาวุธใช่ไหมครับ No war, why we can sell the weapon? ท่านไปดูดิ หุ้นของล็อกฮีดที่ผลิตอาวุธขึ้นชนเพดานหมด ดังนั้นอย่าไปหวังว่าเขาจะทำสันติภาพอย่างที่เขาพูด ไม่มีทาง ดังนั้นผมก็เลยเอ๊ะเริ่มคิดละ how to do it สิเฮ็ดจังไดครับ สิให้ประชาชนหมดหนี้หมดสิน ทำยังไงจะทำให้ประชาชนของผมที่ใส่บาตรให้ผมทานได้ฉันทุกวันเนี่ยหมดหนี้หมดสินเพราะคนเป็นหนี้เป็นทุกข์ถ้าคนหมดหนี้เป็นอะไรครับ <laughs> เป็นสุข very good ตอบได้ครับสาธุไม่ธรรมดา ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ นิสิตปริญญาเอกหรือสันติศึกษานี่ผมถึงกราบเรียนหลวงพ่อท่านศาสตราจารย์ดรหรรษาและดรอดิศักดิ์ว่าอาจารย์ครับ นี่คือเขาเรียกว่านี่คือ innovation ของนวัตกรรมสันติภาพโลกอย่างแท้จริงอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่สันติภาพลงดินสันติภาพกินได้ครับ มันจึงกลายมาเป็นโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลที่หัวข้อที่ท่านอยากให้ผมพูดคือเรื่องโคกหนองนา Ground Water Bank is the answer of เอส ดี จี ไม่ใช่ of ครับต้อง for ครับผมเขียนผิดเมื่อคืนทีหนึ่งที่สองครับ สันติภาพมันตอบโจทย์ทั้งหมดครับ สิบเจ็ด ข้อไม่ต้องแค่ สองสาม ข้อ The first ข้อแรกคืออะไรครับ เอส ดี จี Sustainable Development Goal ข้อแรกคือ get rid of get rid of เอาตอบน้ำเนี่ยไหมล่ะ two way communication yes get rid of hunger ขจัดความยากจนครับเนี่ยเขาตั้งไว้ประเด็นอีก ยี่สิบ ปีครับหลวงพ่อสอง get rid of poverty อ่าสาม healthy สุขภาพดี เอาแค่สามข้อก่อนนะครับ ไม่ต้องไป eco education ข้อสี่มันจะหมดความยากจนได้ยังไง ก็มีแต่ไปซื้อครับ หิวเมื่อไหร่ไป ที เอ็น เอ็น นะครับก็ดักไว้หมดแล้วครับ เพราะ mindset ของเขา ผมเคยคุยกับเจ้าของเขาเลยครับ ทั้ง Concordian School ผมผมรู้จักสนิทดี ท่านก็ขึ้นไปถวายทำบุญอยู่เรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้เป็น mindset ของเขา เป็นความคิดแบบตะวันตก maximize profit ครับ ดังนั้นจะหาถึงหัวใจของสันติภาพเอื้ออาทรแท้ๆจริง ในโลกไม่มีครับ ผมไม่เชื่อ แต่ในธรรมมีครับ ผมนึกว่านี่มันอยู่ตรงนี้ครับ ที่หลวงพ่อเจ้าคุณขอโทษครับท่านศาสตราจารย์พระมหาสาพูดไว้ครับ ผมถึงบอกว่าอยู่ตรงนี้ครับ แต่มันต้องฉลาดตรงนี้ด้วย มันต้องปล่อยวางไปเลย United Nation whatever you say say ไป talk only no action ครับ ยู เอ็น ของเมืองไทยจึงไม่ค่อยนิมนต์ผมครับ เขารู้ว่าผมฟันแน่ครับ you just talk only paper only ครับ United Nations นิมนต์หลวงพ่อเรื่อยครับผมบอก please you just lean on by your own hand ไปปลูกต้นไม้ไปปลูกผักปลูกกล้วยขึ้นมา ช่วยสอนชาวบ้านเงินเยอะแยะที่คุณขอบริจาคเข้ามาแล้วคุณเอาไปปลูกสันติภาพลงดินสันติภาพให้กินได้ จากนั้นมาผมไปเพิ่งรู้ว่าหลวงพ่อแอบไปดูโครงการโคกหนองนาที่สุรินทร์ครับ นี่แหละเป็นที่มาท่านถึงบอกโอ้โห คุยกับน้องสาวหลวงพ่อว่าผู้ใดมาเห็นเนี่ยเพิ่นว่า พระอาจารย์ดรพระอาจารย์สังคม เอ้า เลย <laughs> ผมน้องสาวบอกผมก็เลยโทรหาท่านครับว่าหลวงพ่อผมเนี่ยติดต่อท่านมา สามสี่ ปีแล้วท่านไม่เคยอ่านผมเลยครับในที่สุด เพิ่งอ่านเมื่อเกือบสองปีเนาะ ดูสิครับดูดิจะไม่ให้ผมเครียดได้ยังไง <laughs> เครียดดิ จากนั้นมาครับด้วยสติและปัญญาของท่านอันปราดเปรื่อง และภาษาที่ท่านเข้าใจว่าโลกเขาพูดยังไง อีสานบ้านเฮาจะเฮ็ดอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะให้ชาวบ้านและเกษตรกรมีกินมีอยู่มีใช้และหมดหนี้ครับพ่อ ผมก็เลย เอาแนวคิดของพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ ผมจบเกษตรบุรีรัมย์จบเกษตรแม่โจ้ผมเชี่ยวชาญด้านเกษตรมาก่อนแต่ผมถูกสอนเกษตรแบบตะวันตก ไม่ใช่เกษตรแบบทฤษฎีใหม่ครับหลวงพ่อ ในที่สุดผมก็เลย เอามันลงดินครับอย่างที่หลวงพ่อพูดแต่ผมไม่เคย wording นี้ตั้ง สุดยอดขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรหรรษาเป็นคน กล่าวขึ้นมาเป็นนวัตกรรม wording นวัตกรรมภาษาที่เข้าใจง่ายมากเลย ไม่เคยมีครับเพิ่งมีเมื่อจะเกือบสองปีประมาณหนึ่งปีเจ็ดเดือนนี้เองที่ท่านได้เห็นจริงๆเฮ้ยมันใช่เลย ดังนั้นผมเชื่อว่า this is the hub เป็นประเทศแห่ง ความศิวิไลครับภายใต้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรา เมื่อปีหกสี่ครับหกสาม หกสี่ ท่าน อธิบดีสุทธิพงษ์จุลเจริญเมื่อก่อนตอนนี้ท่านเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยอานิสงส์ มีส่วนผลักดันโคกหนองนาเต็มแผ่นดินครับตอนนี้ หลายคน criticize ครับ หลายคน discredit โคกหนองนา เขาไม่รู้จริงครับว่าโคกหนองนามันทำให้ เกิด เขาเรียกว่าความชุ่มชื้นของแผ่นดินดังนั้นอีกสองปีหรือสามปีข้างหน้าครับท่านนักศึกษาทั้งหลายครับทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน One day in the future วันหนึ่งในอนาคตใกล้ๆ ท่านจะเห็นว่าโคกหนองนาธนาคารน้ำคือคำตอบของ เอส ดี จี จริงๆครับ ดังนั้นวันนี้ผมมีเวลาแค่ยี่สิบนาทีครับผมจะรีบเร่งนิดหนึ่งครับเห็นว่าผ่านมาหกนาทีแล้วใช่ไหมครับ จับเวลาแล้วใช่ไหมครับบอกผมนะผมบอกนะครับให้บอกนะครับ เป้าหมายการพัฒนาเห็นไหมครับทุกคนรู้ please นะครับอย่างน้อยท่านต้องพูดได้ในองค์กรของท่าน ผมเคยชวน เจริญโภคภัณฑ์ บอกว่าท่านครับทำอย่างนี้อย่างนี้